ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่เช้านี้นะครับ ผมจะพามา ดูการ ดูแลรักษาทุเรียนนะครับ ทุเรียนที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะครับ1 ปีกับอีก2 เดือนนะครับ สูงประมาณเกือบ2 เมตรแล้วนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับกำลังมีใบอ่อนครับเข้าไปใกล้ๆนะครับมีใบอ่อนนะครับใบประมาณนี้ ใบอ่อนประมาณนี้ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็กำลังแทงใบด่างนะครับ ก็จะมีใบพวกนี้อยู่นะครับ เพื่อนสมาชิกลองสังเกตดูนะครับว่าสิ่งที่ผมจะแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิก ได้รับทราบตั้งแต่ตอนแรกเลยครับแรกๆตอนนี้สำหรับต้นนี้ผมใส่ ขี้ไก่แกลบนะครับ ขี้ไก่แกลบนั้นผมไม่ได้ไปซื้อตามที่ โรงงานเขามีขายหรือว่าเขา ใส่ถุงไว้ขายนะครับเพราะผมเคย ซื้อขี้หมูมานะครับบังเอิญ ทราบทีหลังนะครับซื้อมาอยู่60กระสอบนะครับแล้วมาหมักไว้พอรู้ทีหลังนะครับทุเรียนไม่เดินก็เนื่องจากว่ามันมีโซดาไฟนะครับว่ามีโซดาไฟแล้วนะครับทุเรียนจะไม่โตนะครับทุเรียนจะไม่โตไปดูคลิปเดิมๆนะครับเมื่อปี ที่ปี56นะครับที่ผมลงทำคลิปไว้นะครับ ทุเรียนจะไม่โตจะนั่งแท่นยาวพอออกใบก็จะใบเล็กๆนะครับนั่นคือ เขาเรียกว่าฤทธิ์ของโซดาไฟใช้เวลาอยู่ 4-5 ปีนะครับโซดาไฟจึงจะหมดฤทธิ์นะครับที่อยู่ในดินที่อยู่ในปุ๋ยหมักเพราะฉะนั้นผมใช้ ขี้ไก่แกลบนะครับขี้ไก่แกลบก็คือเอาจาก คนที่รู้จักเท่านั้นนะครับที่เขาเลี้ยงไก่ บ้านก็ดีไก่ไข่ก็ดีนะครับไก่พันเนื้อก็ดีนะครับที่เขาเลี้ยงไม่มาก นะครับที่อยู่ใกล้บ้านที่เขาเลี้ยงกินไข่นะครับได้วันละ40-50 ฟองอะไรประมาณนั้นนะครับพอเขา โละขี้ไก่เราก็ไปขอซื้อขอจองเขาอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ เป็นที่เราไว้ใจได้นะครับก็คือ ไม่มีโซดาไฟพอผมมาใส่นะครับในตัวนี้ผมจะใส่1ถังสีนะครับก็20 ลิตรนะครับ เนี่ยตรงนี้ผมก็ผสมดินครึ่งต่อครึ่งนะครับดิน1ถังแล้วก็ขี้ไก่แกลบอีก1ถังแล้วก็โรยห่างๆครับห่างออกมาตรงนี้ครับเพื่อนสมาชิก ตรงนี้นะครับเมื่อวันอาทิตย์นะครับผมได้มีโอกาสได้ทำความสะอาดสวนผมก็เลยเอาตัวนี้นะครับมาคุมนะครับมาคุมตอนนี้เพื่อนสมาชิก ก่อนฤดูฝนจะหมดนะครับถ้ามีใบไม้นะครับหรือมีเศษวัชพืชตรงนี้คุมห่างๆได้นะครับนอกทรงพุ่มครับคุมได้เลยนะครับคุมได้เลยเนี่ยอย่างที่ผมคุมไว้นะครับ แถวนี้ผมก็จะตัดพอผมตัดเสร็จผมก็จะเอามาคุมนะครับเนี่ยผมดึงหญ้าจากฝั่งนี้นะครับใบตะไคร้เอยหญ้าเอยที่มันลงไปในบ่อนะครับ ผมก็เอามาคุมห่างๆนะครับนอกทรงพุ่มนะครับย้ำว่านอกทรงพุ่มผมไม่ได้ไปกบข้างในอย่างนี้นะครับผมไม่ได้กบก็ปล่อยให้ รากอากาศเขา ทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับมาปกคลุมพวกนี้ครับที่อยู่นอกๆนะครับ คือมันได้ประโยชน์อยู่หลายอย่างหนึ่งรักษาหน้าดินนะครับ สองมันคุมหญ้าได้ด้วยนะครับหญ้าพวกนี้มันจะขึ้นนะครับนี่นอกอย่างนี้นะครับนี่หญ้าพวกนี้ขึ้นถ้าหากเรามีหญ้าพวกนี้ มากลบอีกครั้งหนึ่งหญ้าพวกนี้จะไม่ค่อยยาวนะครับเนื่องจากว่าหญ้าพวกนี้มัน บังไว้มันชนไว้อยู่นะครับเขาสังเคราะห์แสงไม่ค่อยได้เขาก็ไม่ค่อยยาวอันนี้คือ สิ่งดีนะครับเนี่ยเห็นไหมพอห่างมันจะแทงขึ้นเร็วนะครับ พอไม่มีหญ้ามาคุมมันจะแทงขึ้นเร็วแต่ข้างในปุ๊บเนี่ยพอเราคุมไว้มันจะไม่ค่อยยาวครับมันก็ดีอย่างนี้นะครับทำให้โคนของเราไม่รกหญ้ามากจนเกินไปนะครับนั่นคือสิ่งที่ดีอีกข้อหนึ่งสิ่งที่ดีก็คือพอนานๆไปมันก็ย่อยสลายครับเป็นธรรมชาตินะครับย่อยสลายมันแห้งพอแห้ง นะครับมันก็จะค่อยๆเปื่อยค่อยๆย่อยสลายเป็น อินทรีย์วัตถุของเรานั่นเองนะครับทำให้ดินบริเวณนี้นะครับโฟน้ำโฟอากาศถ้าสมมติว่าเราใส่ปุ๋ยคอกก่อนจะเข้าสู่ฤดูหนาวอีก 2-3 เดือนนะครับเราก็มาโรยทับหญ้าพวกนี้ที่มันเป็นหญ้าแห้งอยู่แล้วมันก็จะทำให้ยิ่งโฟน้ำโฟอากาศได้ดีนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับถัดมาครับ หลังจากทางดินแล้วนะครับ ก็ถือว่าใบก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใบถือว่าโอเคอยู่นะครับใบใหญ่ นะครับ ต้นนี้1 ปี 2 เดือนผมใช้ ปุ๋ยสูตร633นะครับมูลค้างคาวนะครับ มูลค้างคาว จะมีธาตุไนโตรเจนมากกว่าชนิดอื่นตามที่ผมเข้าดูในเรื่องของมูลสัตว์นะครับมูลค้างคาวที่รองลงมาจากกระดูกบดกระดูก ป่นนะครับที่ ขนไก่ก็ดีนะครับขนไก่ก็ มีส่วนที่ทำให้มีธาตุไนโตรเจนสูงนะครับก็ ลองแค่ขี้ไก่เท่านั้นเองนะครับมูลค้างคาวนี่ถือว่าไนโตรเจนค่อนข้างสูงกว่า ตัวอื่นๆมากพอสมควรนะครับก็เลยอาศัยมาใส่นะครับเป็นมูลค้างคาวเสริมให้เขานะครับแต่ขณะเดียวกันเราต้องดูด้วยนะครับดูดินเราด้วยถ้าเป็น วัสดุที่มัน เยอะด้วยธาตุฟอสฟอรัสนะครับ อย่าลืมว่ามูลค้างคาวก็มีธาตุฟอสฟอรัสเยอะเช่นกันนะครับมันก็บางครั้งถ้าใส่ไม่ถูกจังหวะหรือดิน มีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่นะครับมันก็จะไปกดทับซึ่งกันและกันเสริมเติมเข้าไปทำให้ฟอสฟอรัสสูงนะครับก็ทำให้พืชไม่ค่อยโตได้เช่นกันนะครับเพราะบางท่านเพื่อนสมาชิกถามว่าเอ๊ะใส่เหมือนกัน สูตรเดียวกันยี่ห้อเดียวกันทำไมไม่เป็นเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นมันอยู่ที่ดินนะครับเพื่อนสมาชิกอยู่ที่ดินถ้าดินเราในบางพื้นที่นะ อาจจะเป็นดินเหนียวบางพื้นที่เป็นดินทรายบางพื้นที่เป็นดินร่วนปนทราย นะครับบางพื้นที่คือเป็นดินลูกรังอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับย้ำเพื่อนสมาชิกว่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับถึงจะทำตาม เขาอย่างไรก็ไม่เหมือนนะครับมันอยู่ที่ในดินของเราว่ามีธาตุอะไรอยู่ก่อนแล้วนะครับ มีธาตุอะไรมากอยู่แล้วนะครับมันก็จะมีปัญหาอันนั้นเป็นในเรื่องของดินก็ย้อนดูคลิปเดิมผมก็แล้วกันนะครับในเรื่องของดินนะครับคราวนี้มาดู ที่ผมจะแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกสังเกตไหมครับฝั่งนี้นะครับหันหน้าไปที่ตะวันออกเห็นไหมครับ ยอดใบ เยอะแยะเลยนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเขาสังเคราะห์แสงได้ดีพอมาถึงฝั่งนี้นะครับยอดไม่ออกเลยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ ยอดไม่ออกครับเป็นใบแก่พร้อมกันหมดนะครับทั้งต้นนะครับแต่ว่ามันไม่ออกนะครับ หนึ่งที่มันไม่ออกยอดไม่เดินอย่างเงี้ยนะครับมีหลายสาเหตุนะครับหนึ่งไม่ได้รับแสงครับ นี่ครับดูจากตรงนี้มันคุมด้วยใบมะพร้าวและใบกล้วยนะครับ จากการสังเคราะห์แสงลดน้อยลงนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับรากมะพร้าวมันอยู่ใกล้นะครับการหาอาหารอาจจะไม่สะดวกนะครับก็ เห็นไหมมันจะเป็นช่องว่างช่องโหว่นะครับเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวผมจะถอยออกห่างนะครับนี่คือการปลูกต้นไม้คุมนะครับมันจะเป็นประมาณนี้แล้วใบในส่วนที่มันสังเคราะห์แสงได้มันยื่นหาแดดนะครับมันก็จะยาวกว่าแล้วก็ออกดีกว่าใบก็จะดกกว่าในขณะเดียวกันในซีกฝั่งนี้นะครับที่มันมีร่ม บังเงาบังเนี่ยใบไม้อื่นๆบังเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแตก ใบแตกกิ่งก้านออกนะครับเพื่อนสมาชิกนี่สังเกตตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ ยาวเลยครับไม่เกิดนะครับไม่เกิดนี่คือเพื่อที่จะแชร์เพื่อนสมาชิกเห็นว่าถ้าเพื่อนสมาชิกปลูกนะครับอาจจะไม่มีร่มบังก็จริงแต่ถ้าเป็นปลูกต้นคู่นะครับห่างกันสักเมตรเมตร5เมตร20เมตร50อะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นต้นคู่นะครับพอใบฝั่งที่มันอยู่ข้างกันเนี่ยมันจะไม่ ออกนะครับมันจะไม่ออกกิ่งออกยอดนะครับ มันเป็นโดยธรรมชาติมันก็แปลกเหมือนกันก็อาจจะการสังเคราะห์แสงอาจจะ แสงในเรื่องของแสงอาจจะไม่ได้นะครับมันก็จะออกเฉพาะ ฝั่งที่มีแสงอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่า ช่วงใดที่เขารับแสงน้อยเนี่ยพวกกิ่งก้านจะไม่ค่อยออกนะครับเนี่ยมีผลกระทบนะครับ ถ้าเป็นทุเรียน2ต้นก็เช่นกันถ้า2ต้นต้นที่มันอยู่ข้างกันนะครับที่กิ่งพวกนี้มันหันเข้าหากันเนี่ยพวกนี้จะไม่ค่อยยาวหรืออาจจะไม่ค่อยออกแบบนี้ด้วยซ้ำนะครับเหมือนกันนะครับเป็นหลักการเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่จะต้องแก้ให้เขาก็คงจะเอาใบกล้วยออกนะครับมันก็ มีปลีแล้วแหละนะครับเดี๋ยวผมจะดึงออกโดยเฉพาะมะพร้าวนะครับมะพร้าวนี่น่าจะได้ตัดทิ้งแล้วหรือถ้าไม่ตัดก็ตัดเฉพาะใบฝั่งนี้ออกเพื่อให้แสงเข้าหาเขาบ้างประมาณนี้เพราะว่าทุเรียนมันจะ งามแค่ข้างเดียวหรือมีใบแค่ข้างเดียวมันก็ดูไม่โอเคนะครับดูไม่สวยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ค่อยออกเลยครับ ได้แค่นี้แหละ ยอดก็ใบสั้นๆนะครับขณะที่ใบแก่จัดแล้วครับใบแก่จนจะร่วงอยู่แล้วครับยอดยังไม่เดินเลยนะครับแล้วให้น้ำให้ปุ๋ยเหมือนกันด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ที่จะแชร์ให้เพื่อนสมาชิกได้ทำการสังเกตโอ้โหนี่ ฉีดยานี่ครับนี่ ศัตรูฉกาจเลยครับเนี่ย ใบโบเบอย่างนี้ให้เดินดูนะครับ ทุกเช้าเย็นนะครับเนี่ย ขนาดฉีดไปแล้วนะครับ5 วันที่แล้วนี่เองนะครับ ฉีดยาฆ่าเพลี้ยแมลงนะครับ มันแรงมากเนื่องจากมีฝนตกอย่างที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนแล้วครับพอมีฝนรินลงบ่อยๆทำให้พวกสารเคมีที่มันค้างอยู่ตามใบมันอาจจะประสิทธิภาพลดน้อยลงนะครับ หรืออาจจะมีอายุ เขาบอกว่าอยู่ได้ถึง5 วัน 7 วัน บางทีมันก็อาจจะไม่ถึงอาจจะ 2-3 วันก็หมดฤทธิ์อย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าฝนมันล้างใบไปเรื่อยครับ ก็ไม่เป็นไรก็หมั่นดูนะครับ ก็เสียหายแล้วยอดนี้ครับ นะครับ แบบนี้ก็ใช้อะบาเมกตินก็ได้ครับใส่เพอร์เมตินนะครับ ฉีด แต่ถ้าฉีดบ่อยก็ไม่ดีต้องห่างกันอย่างน้อย5 วันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีสิ่งที่ ผมจะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกก็คงจะประมาณนี้ส่วนทางดินก็ผมใส่633ไป2รอบแล้วนะครับ633ไป2รอบแล้ว ก่อนหน้านี้ผมใส่นะครับ ก่อนที่จะมีใบอ่อนอย่างนี้นะครับ พอมันมี ใบแบบนี้นะครับ หรือมันผลิออกมานิดๆนะครับ พอเห็นตาเขาเรียกว่าเป็นตาปูนะครับ ผมใส่2577ไปก่อนนะครับ2577 7ตาหญิงงามนะครับ ผมใส่ไปรอบใส่ตัว สำหรับต้นนี้ใส่2โต๊ะ ช้อนชานะครับ ช้อนโต๊ะนะครับ ช้อนโต๊ะใส่2ช้อนนะครับ แต่ถ้าต้นเล็กผมใส่ช้อนชานะครับ จะเป็นประมาณนั้น ถ้าต้นใหญ่นะครับ ในรอบ1 ปีแล้ว ผมจะ ใส่ ช้อนโต๊ะนะครับ ตรงนี้ก็2ช้อนโต๊ะก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนอกทรงพุ่มนี้นะครับ ประมาณน้อยหนาที่ผมวางไว้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะได้กินนะครับเขาพอเราลดน้ำปุ๊บเนี่ยพอรากอาหารหากินของเขาเขาได้กลิ่นอาหารเขาก็จะค่อยๆขยับออกมาครับ อันนั้นก็เป็นเทคนิคนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ พอออกมาไปใบดาบประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้มีใบอ่อนใบดาบ เว้นห่างกันประมาณสัก15 วันนะครับ ผมก็ใช้633อีก1ช้อนโต๊ะนะครับ ผมจะใส่ประมาณ15 วันไม่เกิน20นะครับ แต่ผมใส่น้อยนะครับ ใส่น้อยแต่ใส่บ่อยครับ ใส่1ช้อนโต๊ะก็บางที่สุดนะครับเนี่ยขนาด1ปีผมก็ใส่แค่ช้อนโต๊ะเดียวครับ แต่15 วันผมใส่ครั้งนะครับ ผมใส่ครั้งหนึ่งแล้วก็ลดน้ำตามนะครับพอลดน้ำตามอีก15 วันหลัง ผมก็ซ้ำด้วย633อีกนะครับเนี่ย ก็ ห่างมาน่าจะได้10 วันแล้วนะครับ รอดูน่าจะเป็นช่วงวันที่15นะครับ วันที่15 กันยายนก็จะ ซ้ำปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นสูตรอื่น เดี๋ยวไปดูที่ผมจดก่อนว่าผมจะต้องเสริมเติมอะไรให้เขานะครับ ประมาณนี้ส่วนทางใบก็ผมก็ผสมยาลายาเพลี้ยนะครับ ก็ไปดูคลิปเดิมนะครับ ผมก็จะหมุนเวียนอยู่ไซพือเมทินอาบาเมทิน แล้วก็ฟิโพนิลอยู่ 3-4 ยี่ห้อนี้แหละครับก็หมุนเวียนกันสลับกันแต่ในเรื่องของสารอาหารพืชนะครับที่เป็นอาหารรองเสริมหรือเป็นสาหร่ายฮอร์โมนนะครับก็ไปดูคลิปเดิมผมนะครับผมก็ซ้ำมา2รอบแล้วนะครับเป็นตึมกับซีวิวนะครับ ก็ใส่ร่วมกันกับ ฟิโพนิล บวกกับยาเฮกซาโคโนโซนประมาณนั้นนะครับก็ฉีดไปเรื่อยๆนะครับสัปดาห์หนึ่งหรือ10วันไม่เกิน10วันถ้ามันมีเพลี้ยลงนะครับมีแมลงอย่างนี้นะครับก็ให้ซ้ำนะครับให้ซ้ำ ก็ซ้ำได้ไม่มีปัญหานะครับในส่วนที่ ขอให้ใช้ปริมาณที่เท่าเขา แนะนำไว้ข้างฉลากเท่านั้นเองนะครับถ้ามากเกินไปใบมันก็อาจจะยุบนะครับพวกใบอ่อนอย่างนี้ควรระวังนะครับเพื่อนสมาชิกถ้าฉีดช่วงนี้ควรระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับในเรื่องของยาฉีดยาอะไรต่างๆนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้ที่จะแชร์ประสบการณ์ให้เห็นตามสภาพนี้ครับ ยอดมันก็จะยาว ยาวมันหนีแสงมันหนีร่มนะครับเพื่อไปหาแสงนะครับ มันจะยาวมันจะยืดออกไปนะครับทิศตะวันออกมันชูไปทางทิศตะวันออกแต่ด้านหลังไม่มีใบเลยนะครับไม่มีใบเลยเพราะเขาไม่ได้รับแสงอะไรนั่นเองนะครับก็คงจะฝากเพื่อนสมาชิกไปสังเกตนะครับ ทุเรียนหรือว่าเป็นหลักการในการที่จะปลูกทุเรียนนะครับแล้วก็มีพืชบังแสงนะครับถ้าบังมากนะครับก็จะมีผลกระทบแบบนี้นะครับแต่ถ้าบัง เฉพาะช่วงบ่ายหรือช่วงเช้า 10 โมงเช้าแล้วก็บ่าย 2 โมงก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับถามว่าร่มดีไหมดีครับร่มนี่ดีมากเลยนะครับเวลาลมแรงมันก็ไม่แรงนะครับมันก็จะช่วยพยุงได้แสงแดดแรงมันก็จะช่วยบังให้ได้ดีครับแต่ว่าถ้ามันมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับย้ำอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าทำอะไรที่มันมากเกินไปไม่ดีนะครับผมทำการทดลองแล้วให้น้ำมากเกินไปก็ไม่ดีให้ปุ๋ยมากเกินไปก็ไม่ดีฉีดยาเพลี้ยยาเชื้อรามากเกินไปถี่เกินไปก็ไม่ดีหรือ ส่วนผสมเกินโดสมากเกินไปไม่ดีนะครับบอกได้เลยว่า ถ้าไม่อยู่ในทางสายกลางไม่ดีนะครับเพราะว่าผมเคยทำเมื่อ 2-3 ปีนะครับผมใช้ของ อินทรีย์อย่างเดียวปุ๋ยหมักอย่างเดียวนะครับก็ทุเรียนก็มีเชื้อราเข้าในช่วงฤดูหนาวทำให้เสียต้นทุเรียนไปหลายต้นพอสมควรไปดูคลิปเดิมเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงใช้สลับกันนะครับอาจจะยึดทางสายกลางทั้งอินทรีย์กับเคมีสลับกันไปเพราะอาจารย์ที่ผมไปศึกษาไปเรียนมาจากทุเรียนจันทบุรีท่านแนะนำอย่างนั้นนะครับทุเรียนเล็กใช้อินทรีย์ได้แล้วที่สำคัญก็สลับด้วยอินทรีย์เคมีจะดีที่สุดนะครับพอไปมีผลมีลูกนะครับทำลูกทำดอก จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้เคมีเข้ามาช่วยนะครับประมาณนั้นก็คงจะสำหรับเช้านี้ก็หวังเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ จากประสบการณ์จากความรู้นะครับที่ อาจารย์หรือเซียนทุเรียนจันทบุรีท่านแนะนำก็ประมาณนี้นะครับ ก็ด้วยการที่ ทดลองด้วยตัวเองด้วย ก็คงจะแชร์เพื่อนสมาชิกนะครับ เพื่อที่จะไปปรับในสวนของเพื่อนๆสมาชิกไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ